สมุทรสาครเป็นจุดที่ปลูกมะพร้าวเยอะที่สุดในประเทศไทย
<laughs> แรงๆต้องแรงๆ
โอ้โหพี่เขาปาดเหมือนง่ายอ่ะ
คือคือ อ่า
วันนี้นะคะจะพาไปรู้จักความหวานจากธรรมชาติกันค่ะ น้ำตาลมะพร้าวที่เราทานกันนะคะ รู้ไหมคะว่าต้องใช้น้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยเป็นพันลิตรเลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ปาวัน Farm to Table ค่ะ จังหวัดสมุทรสาคร เดี๋ยวเราไปตามหาแม่วันกันค่ะ แล้วไปดูวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวกันนะคะ
มันตักมันตักไม่ได้หรอก
พาดีแม่บอกพาดี
เออพาดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะจะพามารู้จักแม่วันนะคะก็คือปาวัน
ค่ะ
Farm to Table
ใช่ค่ะ
ให้แม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะทำอะไรคะแม่
น้ำตาลมะพร้าวจากน้ำช่อจากต้นมะพร้าว
อ่า
แล้วก็มาทำเป็นน้ำตาล
วันนี้นะคะมาถึงฟาร์มแล้วนะคะ เป็นฟาร์มแบบทำน้ำตาลมะพร้าวเอง
อืม
อยากจะเห็นขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงการทำเป็นน้ำตาลมะพร้าวเลย
ได้เลยค่ะ
แม่พาไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ห่วงไหม
ไม่หวง
โอเคงั้นตามแม่ไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกมะพร้าวกับช่อดอกมะพร้าวมันคืออันเดียวกันไหมจ๊ะ
อันเดียวกันค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นช่อมาก่อน แล้วอีกทีนี้ถ้าเราไม่ปาดน้ำตาลก็จะได้ลูก เดี๋ยวเราให้น้องเขาลงงวงให้ดูก่อน อันนี้อ่ะหนูเอาลงงวงเลยค่ะ
โอเค อ่ะลอง อธิบายก่อนเนาะลงงวงแปลว่าอะไรงวงก็คือเหมือนช่อช่อมะพร้าวอย่างนี้
เอา พอช่อมะพร้าว ภาษาชาวบ้านเขาเรียกลงงวง
ต้องโน้มกี่วันคะแม่
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวัน
คือเราจะโน้มโน้มลงมาเรื่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่ วันละหน่อย
อ่าไม่งั้นถ้าเร็วปุ๊บ
วันละหน่อย มันจะหัก
หัก นี
อืม อัน่นี้เราก็จะมาดูตรงนี้ที่เราโน้มไว้
อ่ะ โน้มไว้แล้ว
อ่า โน้มไว้แล้ว
ไหนอันนี้แม่โน้มไว้กี่วันจ๊ะ
อันนี้
โอ้แล้วจะรู้ได้ไงว่าได้แล้ว
สองวัน น้ำตาลมันจะหยด
อ่า
อ่า
แม่เราใช้ตั้งเป็นพันลิตรนี่แม่ไปเอาจากไหนมา
ก็เรารับซื้อจากชาวบ้าน
ชาวบ้าน
ชาวบ้านใกล้ๆเนี่ย ทางเขตอำแพง แล้วก็คลองตัน
โอ้ แสดงว่าแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสร้างอาชีพ
ใช่
บริเวณรอบ
ใช่
โหเนี่ยเนี่ยเสน่ห์ของการปลูก
อืม
ต้นมะพร้าวก็คือหนึ่งเนี่ยเขาเป็นการทำน้ำตาลที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่ามันใช้กระบวนการน้อยใช่ไหมมัน่แค่ตัดได้น้ำออกไปต้มนะคะประหยัดน้ำประหยัดปุ๋ยนะคะแล้ว
ใช แล้วของเราจะทำแท้เลย
ทำแท้
แบบ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ ได้จากนี้ไปแล้วเราเคี่ยวเราไม่ผสมอะไร
แท้ในที่นี้ก็คือใช้แต่น้ำช่อดอกมะพร้าว
ล้วน
ล้วนๆไม่มีการผสมน้ำตาลอื่น
ๆ ใช่
โอเคเดี๋ยวตุ้มจะลองปาดนะแม่
ใช่ อ่า เป็น <chuckles> แรงๆต้องแรงๆ
โอ้โหพี่เขาปาดเหมือนง่ายอ่ะ
คือคือ อ่าคือคือต้องแข็งนิดนะ
เออ
อ่ะ
พอได้ไหมแม่
ได้แล้วได้แล้วอ่ะ
อ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะคืนคืนคืน
เอารีบไปเลย <chuckles> อ่า
คืนคืนคืนอ่านะ
อ่า มันต้องไปตรงเยอะ
นี่ ชิมได้ไหมแม่สดๆแบบเนี้ย
ๆชิมได้เลย
อ่ะลองชิมกันนะ อืมมันจะไม่ได้หวานมากเนาะ
ใช่มันจะไม่หวานมาก
เราชื่นใจและ
เราปาดเสร็จเราจะรอเลยอันนี้เราจะมีพยอมซึ่งเราต้องใส่แต่อันนี้เป็นสารธรรมชาติอ่ะ
พยอมไม่ใช่เคมี
ต้นพยอม
เป็นต้นพยอมใส่ทำไมเลยแม่
ใส่เพื่อไม่ให้มันบูด
อ๋อ
อืมมัน
ไม่ใส่ไม่ได้
ไม่ใส่ไม่ได้
ใส่นิดหน่อยเองนะไม่ได้ใส่เยอะ
ใส่นิดหน่อยอ่าเดี๋ยวเย็นเราจะมาปาดอีกรอบหนึ่ง
โอ้ปานนี่กว่ามันจะได้น้ำช่อนี่มัน
ใช่เราจะมาปาดอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะเอาออกแล้วก็เราก็จะเอากระบอกมาเปลี่ยน
ปาด อ่า
แล้วก็เอาเอาตัวเนี้ยไปอุ่น
โอเค
ไว้เคี่ยวพรุ่งนี้
งั้นแสดงว่าอันนี้แหละจะกลายไปเป็นการต้ม
ใช่
งั้นตามไปดูกันค่ะว่าเราจะต้มยังไงไป
การต้ม
แม่จ๋าน้ำมาแล้ว
อ่า เทใส่กระทะเลยต้มเลย
เทไปเลย ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
อ่าง่ายๆเลย
อ่า
อ่าอ่าไงเนี่ย
โอ้
อืมอ้าว
เทเลยอ่ะมาช่วยแม่เทดีกว่า
อ้าวได้
อ่านะช่างกล้องนะคะที่กล้องนะ
อ่า ได้น้ำมาเท
อ่า
อ่า
ทำไมต้องเอามาต้มก่อน
อ่ะ มันจะได้ไม่บูดมันจะได้งวดไปเรื่อยๆ
อ่าต้องบอกอย่างนี้ว่า
มัน
เวลาไม่ได้ต้มร้อนเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียดังนั้นเนี่ยเราต้องประคองอุณหภูมิให้เขา
เสีย วะ ใช่
ร้อนอยู่เสมอ
อืม
เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวฟองด้านบนนี่เรายังไงแม่
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ช้อนถ้าเกิดมันเดือดถ้ามันเดือดแล้วอ่ะ
โอเคนะตู่ขอลองช้อนเลยนะ
อ่า อ่าถ้าเนี่ยเนี่ยถ้ามันเดือดมันจะมันจะมีฟองเยอะ
อ่า
ถ้าเราไม่ช้อนจะล้นกระทะ
อ่า
ใช่ฟอง
ต้องคอยช้อนทั้งวันเหรอจ๊ะแม่
ไม่อันนี้คือช้อนเมื่อกี้ช้อนแล้ว
อ่า
ช้อนแล้วก็ใส่ใบเตยไปได้เลย
นี่เลยนะ
อ่า หมดเลยหมดเลย
หมดเลยหมดนี่เลยเหรอ
หมดเลยอ่า อ่าหมด
อ้าวมานี่นะคะ
อ่านั้น
อ้าว
อ่า อ่าใส่หมดใส่ไปเลย
อ้าว ใส่ไปเลยนะ
อ่าใส่เพื่อว่าให้มันหอม
อ่าแล้วต้มอีกนานแค่ไหนพอเราใส่ใบเตย
ประมาณอ่าประมาณสักยี่สิบนาทีพอใบเตยมัน มันออกสีคล้ำๆเราก็ช้อนออกแล้วก็เคี่ยวไปประมาณอีกสักสองชั่วโมง
อันนี้เรียกอะไรจ๊ะแม่
โค
โค
โคเพราะว่าถ้าไฟไม่แรง น้ำตาลเนี่ยบางทีมันเคี่ยวแล้วมันไม่เซ็ตตัวดี น้ำตาลแท้เนี่ยมันจะเขาจะมีปัญหาเยอะเพราะว่าปกติเขาจะใส่น้ำตาลทรายเพื่อให้มันเซ็ตตัวแต่เราเคี่ยวแท้นี่เราจะไม่ใส่อะไรเลย
อ๋อ คือเราต้องเคี่ยวเอาน้ำออกเยอะๆเพื่อให้เกิดความเข้มข้นของน้ำตาล
แล้วเรา
ก็เลยทำให้แข็งตัว
อ่ะ ใช่แล้วเราก็จะต้องใส่ไฟคือให้เสมอ เสมอเสมอเหมือนกับ
เสมอ
อันนี้เดี๋ยวฟองเขาจะขึ้นโคตลอดแล้วมันจะเสมอ
อ่า
แล้วเวลาที่เราเอาไปตีเราเอาไปทำน้ำตาลมันจะไม่เหลวมันจะ
เป็นเป็น
มัน
อ๋อ จะเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อที่เราจะทำก้อน
ค่ะ
หรือเราจะทำเหลวๆได้
อ่ะ
ง่าย คืออันนี้จะเป็นภูมิปัญญาของโบราณหลักร้อยปี
ร้อยปี แล้วอีกนานไหมเนี่ย ขั้นตอนเนี้ยกว่าจะกลายไปเป็นน้ำตาลแข็งๆ
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
อืม
เอาไปทำอะไรต่อหลังจากที่ได้น้ำ
อ่าจากได้น้ำแล้วก็จะเราจะเอาไปตีตรงนู้น
ไปใส่อากาศ
อืม ตีให้ฟองอากาศมันเข้า
ตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย
ก็กำลังจะได้
ใกล้จะได้แล้ว
ใกล้จะได้แล้ว
ดูยังไง
สีมันจะเข้มขึ้น
อ่า
แล้วฟองเนี่ยมันจะรวม
รวมมาอยู่อย่างนี้
อ่ารวมเข้า แล้วเดี๋ยวมันถ้ามันนั่นมันจะมีกลิ่นหอม
อ่า แม่บอกว่าถ้ายกแก่มันจะไงนะแม่
ฟาร์ม ยกแก่มันจะแข็ง
แข็งสีเข้ม
ใช่สีเข้ม
ยกอ่อน
ยกอ่อน
สีอ่อน
สีอ่อนนิ่ม
อ่า <laughs> นิ่ม โอเค
อืม
แบบไหนก็ได้ไม่ผิดถูกใช่ไหม แล้วแต่ชอบ
ใช่แล้วแต่
อ่ะ
แล้วแต่คนที่จะเอาไปใช้ อ่าหรือจะให้พี่เจ็บก่อนลอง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 
ได้เหรอแม่ไม่ไม่ แมว
มันไม่ใช่เรื่องยากคน
ไม่ใช่เรื่องยาก
เออแต่อย่าคนแรงนะอืม
ก็คือว่าไม่ให้มันติดก้นเนาะ กินมาแล้วกินมาแล้ว
อ่ะ เนี่ยกินกินจะมาประมาณเนี้ยอ่า
กินมาแล้วกินมาแล้ว
เริ่ม
ใช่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 
อ่านี่ตักเลยเห็นไหมอันนี้เขาจะทำทุกวัน ถ้าน้ำตาลเยอะๆเนี่ยจะสามคนเลย อันนี้น้ำตาลมันน้อยก็จะเหลือแค่สองคน
เมื่อกี้ได้น้ำตาลที่ตักมาจากกระทะ แล้วแม่ก็ลองผ้าขาวบาง
ใช่ อ่า
อ่า
เพื่อให้มันมีเศษอะไรที่มันเป็นฝุ่นเลยล่ะ
นี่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 มีเศษละ
มีเศษนิดๆหน่อยๆออก
นิดนิดหน่อยหน่อย
อ่า แล้วเราก็จะยก ยกวาง แล้วเราก็จะเอา อ่า นั่น อันนั้นมา อ่าจะ
โอเค
เออช้าๆตัวตีเนี่ยมันจะทำให้อ่อน
อ๋อ
ถ้าตีนานมันยิ่งอ่อน
ยิ่งตีนานยิ่งอ่อน
อ่า ด้วยอากาศมันเข้าไป
แล้วแม่อันถ้าจะตีอ่อนกี่ชั่วโมง
ไม่ดูสีเอา
อ๋อดูสี
อืม
เนาะบอกเวลายากใช่ไหม
อ่า เวลานี้มัน คือถ้าทำแท้เนี่ย เราจะควบคุมมันไม่ค่อยได้ เหมือนกับถ้าอากาศร้อนก็ต้องทำไปตามร้อน หนาวก็ต้องทำไปตามหนาว
อ่า
คือลูกค้าที่ซื้อเราก็ต้องเข้าใจเราด้วย ตรงเนี้ย
นี่คือหน้าตาน้ำตาลที่แม่ตีเสร็จแล้ว
ใช่ เสร็จแล้ว
ขั้นตอนถัดไป
เตรียมจะใส่กระปุก
กระปุก
แล้วแล้วก็ใส่ถุง
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน น้ำตาลมะพร้าวของแม่นี่แม่ขายแบบไหนบ้างคะ
ก็จะมีแบบนี้แบบถุง
แบบถุง
แบบถุง ถุงละหนึ่งร้อย
อ่า
แบบกระปุก
ค่ะ
ห้าสิบห้า
ห้าร้อยกรัมห้าสิบห้าบาท
ฮะ แล้วเราก็จะมีแบบถ้วย
แบบถ้วยเท่าไหร่จ๊ะ
แบบถ้วยก็ร้อยหนึ่งเหมือนกัน จะเป็นแบบถ้วยหรือแบบนี้
ร้อยหนึ่งมัน
คือโลนึงอยู่ที่ร้อยหนึ่ง
แบบถ้วยนี่ทำไมต้องใช้เป็นแบบถ้วยอะแม่
คือโบราณเขาจะได้ใช้ง่าย สมัยก่อนที่เราใช้อะมันจะเป็นแบบถ้วยเยอะ คนโบราณแต่แต่สำหรับสมัยนี้เขาจะชอบแบบนิ่มอืม
จริงหนูก็ชอบใช้แบบนี้
ใช่
แล้ววันนี้นะคะแม่จะเอาน้ำตาลมะพร้าวที่เราทำกันเนี่ยไปทำเมนูอะไรบ้างคะ
ก็มีเมี่ยงกลีบบัว
อืม
แล้วก็ผ้าปลาทอด แกงส้มด้วยปลานิลแดดเดียว
ที่แม่เลี้ยงเอง
อ่า
น่ากินมากนะคะแต่ละเมนูนะคะเดี๋ยวเราไปตามไปดูกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ไปดูวิธีการทำเมี่ยงกลีบบัวด้วยค่ะ
ค่ะ
ข้างหน้าเรานี่คือเมนูอะไรคะแม่
เมี่ยงกลีบบัวจ้า
เมี่ยงกลีบบัว
ใช่
โอเคเรามาทำน้ำเมี่ยงกัน
อ่ะ ย่างกะปิก่อนเลย
แม่สอนนะย่างกะปิ
อ่า เพื่อให้มันหอม
หอมขึ้นเนาะ
อ่าหอมขึ้น
อ่าเดี๋ยวเราจะย่างจนกว่าใบตองเราจะขึ้นสีน้ำตาลเนาะ
ใช่แล้วมันจะหอม
มันจะหอมมาละกลิ่นมาแล้ว
รอดู
นี่มีควันก็ถือว่า เป็นอันใช้ได้แล้ว
อืมแล้วก็ใส่น้ำ
เนาะ ใส่น้ำไหนอันนี้นะจ๊ะแม่
อ่าจะยกตั้ง
อ่าอันนี้ตั้งโอเคใส่กะปิลงไปก่อนนะคะเราจะเอากะปิให้แตกตัวก่อน
อ่า อ่า
นะมันจะได้ง่าย อ่าต่อไป
เอามัน ใส่น้ำตาลลงมาเลยอืม
ต่อมานะคะใส่น้ำปลาลงไป
อืม แล้วก็คนไปจนฝ่าจะละลาย
ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วแม่บอกให้ใส่ข่า
อืม
แม่สับละเอียดเลยเนาะนี่
อืม
ก็ใส่ลงไป
อ่ะอืม
อืม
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 นะ
กลีบบัวมันหอมเนาะ
อืม
อืม
หอมกลีบบัว
อืม
อ่าบัวต้องต้องบากำลังดีอ่ะ ถ้าเล็กมันจะใช้ไม่ได้มันมันจะต้องเป็นประมาณเนี้ยอ่า
อืมได้ไหม
อ่าจะต้องเป็นประมาณนี้นะถ้าเล็กกว่านี้ใช้ไม่ได้
น้ำตาลของแม่นะคะความแตกต่างของน้ำตาลสมุทรสาครเนี่ยมันจะมีความติดเค็มปลาแรมปลาแรมนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีความเป็นน้ำกร่อยนะคะ
อืม อ่า อืม อ่า
ดังนั้นเนี่ยน้ำตาลที่นี่ก็เลยมีความอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็เอามาทำเป็นเมนูเมี่ยงค่ะ
อืม
ซึ่งเมนูนี้นะคะแม่ก็ใช้น้ำตาลของแม่เองเอามาเคี่ยวนะคะ
ใช่ ใช่
ในร้านแม่ขายสินค้าอะไรบ้างคะที่เกี่ยวกับน้ำตาล
ก็จะมีไซรัปแล้วก็ น้ำช่อ
อ๋อ อ่ะอ่ะ
แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวยำปลาดุกฟูที่ปลาเราเลี้ยงเอง
อ่ะ เออ วันนี้นะคะเราพามารู้จักแหล่งน้ำตาลที่มาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็มาดูกระบวนการการทำเลยนะตั้งแต่ทุกขั้นตอนเลยที่แม่พาไปดูนะคะใครอยากได้น้ำตาลมะพร้าวดีๆแท้ๆ
นะ ใช่ มะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผสมเนี่ยก็มาหาแม่วันได้เลยที่
ใช่
ปาวัน
ปลาวัน
Farm to Table ค่ะ
ค่ะ
เน้นเลยว่าจังหวัดสมุทรสาครเท่านั้นนะคะแล้วก็เทปหน้านะคะเราจะพาไปรู้จักวัตถุดิบดีๆนะคะจากที่ไหนนะคะติดตามกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ